เจาะลึกโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับ 3 กรกฎาคม 2568 วันนี้อาจจะดูเบาบางไปบ้างครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับโปรแกรมฟุตบอลศึกฟุตบอลชิงแชมป์ สโมสรโลกจะกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบ 8 ทีมสุดท้าย เพราะฉะนั้นวันนี้น้ำจิ้มนะครับสำหรับ 3 ทีมที่น่าเลือกเชียร์นะครับไปควานหาโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากพี่ๆทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม แต่สำหรับใครครับที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปตรงนี้ ก็ตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยนะครับทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับไม่ต้องเสียเวลาครับ3ทีม วันนี้ไปลุยกันที่ทีมแรกเลยครับคู่แรกครับเราจะไปลุยกันที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับเป็นลีกสูงสุดของไอร์แลนด์นะครับเจ้าถิ่นอย่างอาร์ตูเรลิงครับวันนี้เปิดถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนครับของทางด้านเบรดาบิกสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ทีมเยือนนะครับอย่างเบรดาบิกเนี่ยพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับบังคับที่ต้องบุกมาและเอาชนะให้ได้ถึงจะแฮปปี้ครับสำหรับคู่นี้ครับเท่านั้นเจาะลึกไปดูรายละเอียดภาพรวมของทั้งสองทีมมาในมุมมองส่วนตัวของนัทแนะนำครับให้มองไปที่ทีมเยือนอย่างเบรดาบิกครับวันนี้ไว้ใจได้มากกว่ามีโอกาสที่จะบุกมาและคว้า3แต้มในค่ำคืนวันนี้เจ้าถิ่นอย่างอาร์ตูเรลิงครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการพวกเขาชนะ2เสมอ1และหลุดแพ้ไป2เกมส่วนทีมเยือนอย่างเบรดาบิกผลงานจากช่วงภาพรวมที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่าหลุดแพ้ไปเพียง1เกมจาก5เกมหลังสุดหลุดเสมอไป1และคว้าชัยไปได้3เกมจาก5เกมหลังสุดแม้วันนี้ครับจะเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนก็จริงแต่ย้อนกลับไปจาก Head to Head ที่ทั้ง2ทีมนี้เคยเจอกันมาครับจาก4คนหลังสุดเป็นเบรดาบิกครับสามารถเอาชนะอาร์ตูเรลิงได้ทั้ง4ครั้งทั้งไปและกลับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ดูแล้วหนังม้วนเดิมเล่นแบบเดิมจบแบบเดิมครับสุดท้ายเบรดาบิกเคี่ยวกว่าวันนี้จะบุกมาและคว้าชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับ คู่ที่2ครับลุยกันต่อที่ศึกฟุตบอลฟินแลนด์ครับ 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราครับวันนี้ราติครับจะเจอกับทางด้านของจิปโปโจเอนซูครับสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้เป็นเจ้าถิ่นครับอย่างราติพวกเขาถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับบังคับชนะเท่านั้นถึงจะได้เฮครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดแนะนำให้มองไปที่ราติได้เลยครับวันนี้มีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะเอาชนะได้ในค่ำคืนวันนี้ครับผลงานโดยรวมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับเจ้าถิ่นอย่างราติเนี่ยภาพรวมยอดเยี่ยมเสียเหลือเกินครับหลังจากที่ภาพรวม5เกมหลังสุดจากทุกรายการพวกเขาเดินหน้าเก็บชัยชนะตลอดระยะเวลา5เกมติดประกอบกับเกมในบ้านพวกเขามีสิทธิ์ในบ้านที่ดุดันเป็นทุนเดิมหลังเกมในบ้านครับพวกเขาเก็บชัยชนะเกิน10เกมติดนะครับส่วนทีมเยือนครับอย่างจิปโปโจเอซูวันนี้บุกมาเนี่ยยังดูเป็นรองเยอะจริงๆนะครับ5เกมหลังสุดจากทุกรายการชนะ1แพ้2เสมอ2แถมเกมวันนี้เองยังเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือนนะครับพูดถึงในเรื่องของฟอร์มความมั่นอกมั่นใจประกอบกับความได้เปรียบเล่นในบ้านบวกกับแนวต้านที่เปิดมาไม่ใช่งานยากครับวันนี้ราติในบ้านครับพวกเขาจะเปิดบ้านและคว้า3คะแนนได้อย่างแน่นอนครับ อีกหนึ่งคู่ครับในลีกฟินแลนด์ครับก็คู่นี้ 4 ทุ่มครึ่งเหมือนกันครับตามเวลาบ้านเราเป็นคาพาเอลซิงกิวันนี้เจองานยากครับเปิดถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงฟอร์มยอดเยี่ยมอย่าง TPS ตูคูครับสำหรับคู่นี้จากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้แน่นอนจ่าฝูงทีมเยือนอย่าง TPS ตูคูเนี่ยบุกมาวันนี้ ถูกมองว่าเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้ครับบุกมาบังคับชนะเท่านั้น1เมล็ดไม่เพียงพอครับตัวชาไปข้างหนึ่งนะครับบังคับชนะให้ขาดด้วยผลตามประตู2เมล็ดถึงจะได้เฮเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดแนะนำครับให้มองไปที่จ่าฝูงอย่าง GPS ตูคูได้เลยวันนี้จะชนะขาดครับด้วยผลตามประตู2เมล็ดได้อย่างแน่นอนครับเจ้าถิ่นครับอย่างด้านของคาพาเอลซิงกิผลงานเนี่ยต้องบอกว่าแม่อยู่ในช่วงที่อาการกำลังล่อแร่เสียเหลือเกินครับหลังจากที่5เกมหลังสุดจากทุกรายการดีที่สุดของพวกเขาคือเสมอ1เกมและหลุดแพ้ไปถึง4เกมจาก5เกมหลังสุดสวนทางครับกับทางด้านจ่าฝูงอย่าง GPS ตูคูที่กำลังยอดเยี่ยมเดินหน้าเก็บชัยชนะตลอดระยะเวลา5เกมติดนะครับแนวรุกกำลังมีความมั่นอกมั่นใจมาตรฐานของทีมอยู่ในช่วงที่ยอดเยี่ยมนะครับวันนี้บุกมาเจอกับคาพาเอลซิงกิที่แนวรับค่อนข้างมีปัญหาเสียประตูเยอะนะครับวันนี้ดูแล้วต้านไม่ไหวครับให้เชียร์ไปที่ TPS ตูคูครับจะชนะขาดลอยด้วยผลต่างประตู2เมล็ดได้อย่างแน่นอนครับ3ทีมวันนี้ครับชอบทีมไหนตามมาได้เลยแต่นี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มครับจัดหนักจัดเต็มตัวที่มั่นใจที่สุดอัลบั้ม3อัลบั้ม4นะครับตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยที่สำคัญสปอนเซอร์ของนัดมั่นคงและปลอดภัยมากสุดครับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ